ครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับ การส่งเมล็ดพันธุ์นะครับเป็นกข6เตี้ยนาน59เบอร์ 18นะครับ ครับสำหรับรถนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับที่แบ่งปันพี่ปันน้องนะครับ ครับทั้งหมดอยู่ 22 กระสอบ นะครับกับอีก6กระสอบหน่อยนะครับ ครับกับพี่น้องท่านใดที่สั่งมานะครับก็ เตรียมรับนะครับผมจะโทรกลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนในการ จัดส่งก็คือ หลังจากพี่น้องจองมานะครับผมก็จะแพ็คเข้าแล้วก็จะโทรแจ้งพี่น้องนะครับพี่น้องท่านใดสะดวกโอนก็โอนนะครับบ่สะดวกโอนก็ รอเก็บปลายทางนะครับรอจ่ายปลายทางนะครับมีบริการให้นะครับ สำหรับนี้ก็เป็นล็อตสุดท้ายนะครับสำหรับปีนี้นะครับสำหรับน่าน59เบอร์ 18นะครับครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับ FC แฟนเพจอีพ่ออีแม่เฮาลุงอาปานาบาวอ้ายทรายหรือว่าสุภุทุกคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับอันนี้เป็นกระสอบน้อยนะครับตัวอย่างนะครับ10โลนะครับ10โลนะครับอันนี้เป็น20โลนะครับ ครับการขนส่งก็ใส่ของไปรษณีย์ไทยนะครับครับเป็น แบบ EMS นะครับ มือเดียวถึงนะครับมือเดียวถึงนะครับล็อตแรกก็ส่งไปแป๊บเดียวมือเดียวนะครับ ครับก็กราบขอบพระคุณนะครับขออนุญาตอัปเดตนะครับสำหรับพี่น้องที่สั่งจองมานะครับคิวต่อไปจะเป็นกข24นะครับหรือว่าสกล72นะครับกับ ข้าวเหนียวกีบเดียวนะครับจะจัดส่งให้ มืออื่นต่อไปนะครับบ่วันพุธกับพฤหัส นะครับโอเคนะครับสำหรับพี่น้องที่สั่งมาก็อดใจรอจักหน่อยนะครับสำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์แล้วก็หอมสยามจะอยู่ช่วงสุดท้ายหมู่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยว นะครับขออนุญาตส่ง3สายพันธุ์นี้ก่อนนะครับน่าน59จบไปแล้วเบิดแล้วนะครับเบิดเกลี้ยงนะครับแล้วก็ สกล72นะครับ ก็เปิดแบ่งปันไปนะครับก็หมดแล้วนะครับกีบเดียวก็หมดคือกัน นะครับปลูกบ่หลายนะครับปลูกแบ่งปันบ่หลายนะครับปลูกด้วยมือแบ่งกันด้วยใจครับกับราคามิตรภาพนะครับราคาบ่สร้างตึกแบ่งปันพี่ปันน้องอีพ่ออีแม่เฮาไปเฮ็ด ข้าวปลูกไปเฮ็ดแนวนะครับครับก็กราบขอบพระคุณสำหรับ น้ำใจนะครับทุกความเมตตาทุกน้ำใจ นะครับที่แบ่งปันมาให้นะครับที่เป็นแรงผลักดันนะครับในการสนับสนุนนะครับให้การ สนับสนุนนะครับหมิงพันธุ์ข้าว ด้วยดีตลอด 9 ปีที่ผ่านมานะครับขอบพระคุณ พี่น้องทั้งภาคเหนือแน่นะครับภาคเหนือภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับครับสำหรับปีนี้ก็มีพี่น้องทางเหนือนะครับเป็น สั่งมากก็หลายนะครับก็สำหรับ นี่ก็จะทยอยส่งนะครับทยอยส่งนะครับท่านใดที่สั่งจองไว้ ครับก็ได้แน่นอนนะครับจะช้าแน่ นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตน่าน59เบอร์ 18ล็อตสุดท้ายนะครับผมครับนี่แหละครับ ผู้บ่าวไปรษณีย์สุดหล่อนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี ครับผมขอบคุณครับ